แล้วมาอีกนะคะ
รีบเอายาให้น้าสวยนะจ๊ะ
ค่ะนะคะ คุณอภิรมย์มาอีกนะคะ
อีกสองวันฉันจะมาอีก ขอบคุณนะ
ค่ะ
ดอกโศก จะไปแล้วเหรอ ความจริงเธออยู่ที่นี่ก็ได้นะ ไม่เห็นต้องไปเลยนี่
อุ๊ ช่วงแรกๆฉันอาจจะมาหาน้าสวยบ่อยหน่อยนะ
มาทำไม
ฉันจะมาแล้วกัน
ก็ฉันถามว่ามาทำไม
เธอไม่ต้องรู้หรอก คุณนายคะ ดอกโศกไปคอยที่รถนะคะ
อะไรคะ ปูไม่เห็นว่าเขาจะไปลาคุณแม่เลยค่ะ เขาไม่ชอบเราสองคนแม่ลูกค่ะ ทั้งๆที่เราไม่เคยทำอะไรเขาเลย ต่างคนต่างอยู่แท้ๆ
จะเอาเงินเมื่อไหร่ก็บอกนะอภิรมย์
เศรษฐีอยากแจกเงินใหญ่เลย
เห็นไหมล่ะ มีเงินแค่นี้ยังเป็นทุกข์เลย แล้วถ้ามีเป็นร้อยล้านพันล้านจะทุกข์ขนาดไหนอ่ะ
ไม่เคยได้ยินนะว่ามีเงินแล้วเป็นทุกข์
อ้าวก็พูดอยู่หยกๆไม่ยินหรอ
ก็เพิ่งได้ยินนี่ไง
อ้าวแล้วไม่อยากรู้หรอว่าเพราะอะไร
อยากบอกก็บอก ไม่ถาม
แหม
หืมท่านี้ชัดเลยนะอ้น
อ้าวก็ชัวร์ดิ ฉันไม่ปิดบังให้มันทำร้ายตัวเองหรอก อย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่า อีแอบ เป็นก็เป็น รู้ป่ะเดี๋ยวนี้เขายอมรับกันมากขึ้นแล้ว แบบวิทยาศาสตร์ไงที่เขาบอกว่า ธรรมชาติของมนุษย์อ่ะไม่ได้มีแค่สองเพศ แต่มีถึงสาม
ใครบอกอ้น
เอา ก็อ่านสิจ๊ะ นี่อภิรมย์ อ่านหนังสือให้มากกว่านี้นะ เวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะจะได้ไม่ต้องลุ้น
อืม
อ่ะ พูดอย่างจะไม่ได้ไปไหนอย่างนั้นน่ะ ไปเถอะ
ฉันไปนะอ้น ขอบใจนะ
อืม
อ่าอ้น สวัสดีครับ
อานายสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณอนายมากๆเลยนะฮะที่ดูแลอภิรมย์เป็นอย่างดี ทั้งๆที่ ไม่ใช่ญาติ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะนายอ้น เอ๊ะ หรือใช้คำว่านายไม่ได้
จะเรียกนางก็ได้ไม่เห็นเดือดร้อนเลย หมายความว่ายังไงเหรอก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละรู้อยู่แล้วจะถามทำไม
ไม่พูดด้วยละคนประหลาด
บ้านนี้ไม่มีใครประหลาดเลย
ดอกโศกจะไปแล้วเหรอโชคดีนะ
ขอบใจนะอุ
ลาคุณแม่หรือเปล่า
เปล่า เพราะคุณป้าคงไม่อยากให้ไปลานะ
อ่าคุณ คุณอาจะกลับเลยใช่ไหมฮะ
อ่ะอาจจะกลับแล้วล่ะ
สวัสดีครับอานาย
ครับ
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง